สรุปผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง สกรระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน ดังนี้ ล็อกเป้าเฝ้าฟื้นฟู ช่วยเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา กลับเข้าสู่การศึกษา Zero Dropout โดยร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อเก็บข้อมูลและติดตามผล และดำเนินการสำรวจการรู้หนังสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ Coaching สนับสนุนการวางแผนเส้นทางการศึกษาหรืออาชีพสำหรับผู้เรียน Learn to Earn ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ และส่งเสริมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้เรียน ดี โอ แอล อี Safety Zone มีการส่งเสริมความปลอดภัยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการเฝ้าระวัง และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานความปลอดภัยในพื้นที่ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ได้ดำเนินการโครงการในไตรมาส หนึ่ง สอง จำนวน หก โครงการดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาอาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ ได้จัดหลักสูตรการปักผ้าด้นมือ จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด เจ็ด คน และสามารถดำเนินการได้จริงจำนวน สิบเอ็ด คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น ประกอบด้วย แปด หลักสูตร ได้แก่ การผูกผ้าในงานพิธี การจักสานจากเส้นพลาสติก การทำอาหารว่าง การทำขนมไทย การทำแหนมและแหนมซี่โครงหมู การปลูกพืชผักอินทรีย์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ห้าสิบหก คน และดำเนินการได้จริงจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ประกอบด้วย ห้า หลักสูตร ได้แก่ การถักกระเป๋าโครเชต์ การแปรรูปผ้าทอกะเหรี่ยง การทอผ้าฝ้าย การสานตะกร้า และการเย็บกระเป๋าผ้าด้นมือ โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน และดำเนินการได้จริงจำนวน หกสิบห้า คน โครงการพัฒนาทักษะชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมสูงวัยอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบแปด คน และดำเนินการได้จริงทั้งหมด สี่สิบห้า คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การทำฝายชะลอน้ำ จำนวน ห้า ชั่วโมง โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบแปด คน และดำเนินการได้จริงจำนวน ยี่สิบห้า คน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการอบรมขยายฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่ชุมชน จำนวน ห้า ชั่วโมง มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบสี่ คน และดำเนินการได้จริงจำนวน ยี่สิบ คน ทั้ง หก โครงการ มีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน และสามารถดำเนินการได้จริงจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน แสดงถึงผลสัมฤทธิ์ที่เกินเป้าหมาย และสะท้อนถึงความสนใจของประชาชนในหลักสูตรต่างๆ อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ได้จัดโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข โดยจัดการฝึกอบรมหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วม ยี่สิบ คน และสามารถดำเนินการได้จำนวน สามสิบหก คน การจัดการศึกษาพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หกร้อยห้า คน แบ่งเป็นนักศึกษาระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยหกสิบเอ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองร้อยสิบเอ็ด คน ในด้านการวัดผลและประเมินผล ได้ดำเนินการจัดการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรูปแบบ Digital Testing ณ สนามสอบโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน มีนักศึกษาที่มีสิทธิสอบจำนวน สี่สิบเก้า คน โดยเข้าสอบทั้งหมด สี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าสอง แยกเป็นระดับประถมและมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าสอบครบถ้วน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าสอบ ยี่สิบเจ็ด คน จาก ยี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นอกจากนี้ ได้ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามสอบ สาม แห่ง ได้แก่โรงเรียนธีรการบ้านโฮ่ง โรงเรียนบ้านโฮ่งรัตนวิทยา และโรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย มีนักศึกษาที่มีสิทธิสอบจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน เข้าสอบ ห้าร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ ในด้านการพัฒนาผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณภาพนักศึกษา ตามเป้าหมายรวม หกร้อยสิบหก คน ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญได้แก่ กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน โครงการส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย Safety Zone จำนวน หกสิบ คน โครงการ Learn to Earn ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะอาชีพระหว่างเรียน จำนวน หกสิบ คน
บางคนก็เลยไปที่มอนะคะคอมมูนิตี้ซึ่ง
โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้
ที่นี่เนี่ยเราไม่ได้มีที่พักไฟนะคะ
และการใช้แหล่งเรียนรู้
บางคนก็เลยไปที่มอ
ณสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จำนวน แปดสิบ คน และโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแบบมีส่วนร่วม จำนวน หกสิบ คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโฮ่ง ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และการอ่าน ภายใต้ ห้า โครงการหลัก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ โครงการห้องสมุดมีชีวิต Library Delivery มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมหลากหลาย โครงการคนลำพูนรักการอ่าน ลำพูน Reading Club กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน จากแหล่งความรู้หลากหลาย เช่น วารสาร นิตยสาร นิยาย สื่อออนไลน์ และสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบสาม คน โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมที่เน้นความรู้ควบคู่สุขภาพและสิ่งแวดล้อม เช่น การอ่านรู้สู้ฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า การทำสมุดโน้ต ดี ไอ วาย การหมุนเวียนหนังสือ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด แนะนำหนังสือและกิจกรรมความรู้สู่พื้นที่ตลาด ผ่านการอ่านการประดิษฐ์ และการให้ความรู้ด้านสุขภาพ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โครงการหน่วยบริการเคลื่อนที่ รถโมบาย ร่วมจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสาธิตอาชีพสร้างรายได้ การทำป๊อปคอร์น กิจกรรม ดี ไอ วาย สมุดโน้ตบันทึกรักการอ่าน การดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง แสดงถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา ให้ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งด้านการศึกษา การพัฒนาอาชีพ และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเป้าหมายของประเทศ ในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง